เรื่องมันเกิดจากว่าเรารู้สึกว่า งานเราอ่ะมันลดน้อยลงไปแบบมากๆเลยอะค่ะแบบเอ๊ะเราก็แปลกว่าเอ้ยทำไม งานเรามันลดน้อยน้อยลง แล้วก็เงินเราก็หายค่ะก็ประมาณหายมาประมาณ สองสาม เดือนเนาะใช่ไหมหายประมาณ สองสาม เดือนอะไรเงี้ยค่ะเดือนล่าสุดเนี่ยหายจนใจหายคือหายไปล้านห้านะคะขายไปจำนวนหนึ่งล้านห้าแสนบาทอะไรเงี้ยเราก็เริ่มรู้สึกว่าจริงๆก็เริ่มรู้สึกมา สักพักแล้วแต่ยังไม่ได้ไม่ได้คิดเลยว่าเป็นเรื่องการฉ้อโกงคิดแค่ว่าเออเขาคงไม่ได้ตามงานหรือว่าไม่ได้แบบเหมือนทำหน้าที่ได้เต็มที่อะไรเงี้ยค่ะจนวันหนึ่ง อ่าก็ โพสต์ก็คือวันที่แปดนะคะมิวกี้ก็เริ่มโพสต์ว่าคือก็มีการโพสต์ประมาณว่าบอกลูกค้าว่าเออต่อไปนะคือเราเริ่มรู้สึกว่ามิวกี้ว่าลูกค้าเนี่ยที่หายไปเนี่ยต้องมีปัญหากับเขาแน่ๆเพราะอ่ามี พี่แมนการินเป็นคนดีอ่าไลน์มาหาส่วนตัวนะคะเพราะว่ามิวกี้ทำงานกับพี่แมนด้วยเลยนะพี่แมนเขาก็เล่าให้ฟังว่าเออน้องแบบพี่ดีลงานกับน้องโดยตรงได้ไหมเพราะว่าผู้จัดการน้องอ่ะเหมือนพี่นับเออพี่สั่งไปหนึ่งสองสามสี่อ่ะหนึ่งมาสองหายสามหายสี่กว่าจะตามได้อะไรเงี้ยซึ่งพี่ขอพูดกับน้องตรงๆได้ไหมอะไรเงี้ยค่ะหนูก็เริ่มคิดว่าเอ๊ะเริ่มกลับมาทบทวนว่าเอ๊ะหรือว่าที่งานเรามันหายเนี่ยเพราะเรื่องนี้ด้วยหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะก็เลยเอาน้องคนใหม่เข้ามาช่วยทีนี้เนี่ยมิวกี้ก็ โพสต์ไปวันที่แปดว่าเออตอนนี้นะคะมิวกี้เนี่ยได้เปลี่ยนระบบการรับงานใหม่แล้วเพราะจริงๆแล้วเคยมีคนพูดถึงผู้จัดการอะหลายครั้งในเรื่องของการทำงานที่ผิดพลาดนะคะ แล้วพอเวลาเราเราถามนะคะเราต่อว่านะไม่ใช่ว่าเราไม่ต่อว่าเขาก็จะบอกว่าอ๋อเขาแก้ไขแล้ว นั่นนี่นู่นเสร็จแล้วปุ๊บ วันที่แปดเราก็ได้มีการโพสต์ว่าเราเปลี่ยนระบบใหม่โดยมีมิวกี้เป็นคนรับงานเองโดยตรงนะคะพอ broadcast โพสต์ปุ๊บเราก็ broadcast นะคะทาง ไลน์ แอด broadcast ไปเลย ทีนี้ก็เราเราโพสต์ไปประมาณตอนเที่ยงประมาณเที่ยงตอนบ่ายนะคะ สี่ทุ่มกำลังอาบน้ำอยู่มี ลูกค้าท่านหนึ่ง เข้ามาใน ไลน์ แอดแล้วบอกว่าไม่ทราบว่าคุณมิวกี้เปลี่ยนผู้จัดการเมื่อไหร่คะเพราะว่าเพิ่งโอนเงินให้กับผู้จัดการคุณมิวกี้ไป มิวกี้ก็ถามว่าถามคำแรกเลยคือโอนให้บัญชีไหนคะ เขาก็บอกว่าโอนให้บัญชีส่วนตัวค่ะมิวกี้เลยถามว่าชื่อใครคะเขาก็บอกว่าชื่อผู้จัดการตอนนั้นก็ช็อกมากตกใจเพราะว่าเราไม่เคยมีนโยบายนี้ในในในบริษัทนะคะคือทุกทุกอันต้องโอนเข้าบัญชีบริษัทนะคะก็คือ Infinite Billionaire จะไม่มีการโอนเข้าบัญชีส่วนตัวแน่นอน นะคะเสร็จแล้วปุ๊บ เราก็ตกใจตกใจมาก ก็เลยเริ่มถามลูกค้าลูกค้าก็เริ่มส่งมาให้ดูเคสแรกที่เราเจอก็คือเขาไปบอกคือจริงๆลูกค้าเหลือที่จะต้องจ่ายมิวกี้อีก หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทเขาไปบอกกับลูกค้าว่า จ่ายคุณมิวกี้ลดให้แสนหนึ่ง เหลือห้าหมื่นแต่โอนเข้าบัญชีเขา นะคะ คือวิธีที่เขาทำเนี่ยปกติเราจะมี ไลน์ แอดเราจะให้ทุกคนเนี่ยคุยใน ไลน์ แอดเพราะว่าการการตกหล่นของงาน เขาไปแอบคุยกับลูกค้า ซึ่งตอนแรกมิวกี้กับคุณณชาเนี่ยก็มีการสงสัยว่า เอ๊ะทำไมลูกค้าไม่มีการตามงานใน ไลน์ แอดเลยทำไม เงียบจังอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือเขาเนี่ยไปแอบ ไลน์แชทหาลูกค้าส่วนตัว ในเรื่องของข้อผิดพลาดของงานด้วยนะคะที่เราทราบตอนนี้นะคะ คือข้อผิดพลาดของงานว่าเออขอเลื่อนวันนะ ขอนั่นนี่นะ เพื่อเพื่อไม่อยากให้เรารู้ว่าตัวเองทำผิดพลาด แต่ไอ้ที่เรื่องเรื่องที่มันเป็นเรื่องเนี่ยก็คือเรื่องเงิน นะคะ ก็พอหลังจากนั้นปุ๊บ มิวกี้รู้เรื่องนี้ปุ๊บก็ถามเขาว่า เงินอยู่ไหน เขาก็บอกว่าเขาเก็บเอาไว้ มิวกี้ถามเขาว่าเงินอยู่ไหน เขาก็บอกเขาเก็บเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จน มิวกี้คิดว่าไม่น่าใช่เคสเดียวละ ต้องมีเยอะกว่านี้ มิวกี้ก็เลยตัดสินใจไลฟ์ในคืนนั้นนะคะ วันที่แปดนะคะ ก็ตัดสินใจไลฟ์ไป โห พอไลฟ์เท่านั้นแหละ มาอีกเป็นแบบ ไม่รู้เท่าไหร่เลยอะค่ะ ก็คือเขาใช้วิธีการโดยการหลอกให้ ลูกค้า โอนเข้าเขาโดยตรง อย่างเช่นสมมติว่ามันมีราคาเท่านี้ เขาก็บอกว่าโอนให้เขาโดยตรงเลย เดี๋ยวเขาลดให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่
อย่างก่อนหน้านี้เคยมีที่พี่มิวกี้สงสัยหรือว่าอะไรอย่างนี้ไหมคะก่อนที่จะแบบจับได้จริง
อันนี้ไม่ไม่มีเลยค่ะแบบไม่มีเลยอะไม่มีไม่ไม่ได้คิดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ไม่ไอเรื่องเก่าที่ตอนนั้นที่ไลฟ์อะนะคะ มันเป็นเรื่องเก่าแล้ว อันนั้นมันเป็นเรื่องที่ว่า เหมือนสมมติว่าเราทำงานเราก็จะจ่ายดีลไปว่าตากล้องเท่านี้อ่าช่างหน้าเท่านี้ช่างผมเท่านี้คนนี้เท่านี้เราก็จะให้เขาเป็นคน manage เพราะเขาคือผู้จัดการผู้จัดการคือคนดูแลทุกอย่างภาพรวม เราก็โอนเงินให้เขาไป แต่เขาไม่โอนเงินต่อให้ช่างหน้าช่างผมช่างนั่นช่างนี่จนมันเกิดเป็นเรื่องราวใหญ่โตขึ้น ก็ตอนนั้นก็ถามเขาเขาก็ให้เหตุผลมา เราก็ให้อภัย ครั้งนั้นนะคะ อันนี้ประมาณสองปีที่แล้วนะคะ แต่เราก็คิดว่าเรื่องนี้ไม่น่าเกิดขึ้นอีก ไม่คิดเลยจริงๆ สาบานเลยว่าไม่คิดเลย จนวันนี้ค่ะมามาวันที่แปดมารู้ แล้วตอนนี้พอยิ่งรู้มากขึ้นมากขึ้น มันก็โอ้โหเป็นเงินจำนวนมากอะไรค่ะ
พอบอกได้ไหมคะพี่มิวกี้ว่าเป็นเงินจำนวนเท่าไหร่หรือว่าแบบ
คือที่เรานับกันได้นะคะ ตอนนี้เคสที่เรารู้นะคะ สองล้าน ยังไม่รวมกับค่าเสียหายที่ต่อเดือนที่มิวกี้เสียสูญเสียไปอะค่ะ
ประประมาณประมาณ
ใช่
เป็นเป็นแค่
ก็มิวกี้คิด
เป็นเป็นประมาณที่
ประมาณนะคะ
ประมาณนะคะ
แบบเบื้องต้นที่ที่ เอ่อ
ใช่ค่ะ หลายล้านค่ะ
เจอได้อะค่ะ
หลายล้าน หลายล้านอยู่ค่ะ
พี่มิวกี้ได้คุยกับเขาส่วนตัวอีกครั้งหนึ่งไหมคะว่าแบบ
เอ่อ มีคุยคุณคุณณชาโทรไป แล้วก็มิวกี้ก็เหมือนคุณณชาเขาคุยกันอะไรเงี้ย จนมิวกี้แบบทนไม่ไหว เพราะว่าเขาเขาเขาเยือกเย็นมากเลยอ่ะเขาเขาใช้คำพูดที่แบบ ตอนแรกเขาไม่ยอมรับ เขาไม่ยอมรับก่อน เขาบอกว่าเขาไม่ได้เอาณชาก็บอกว่า คือเรารู้แล้ว เรารู้แล้ว เพราะว่าลูกค้าส่งมาให้เรา แต่เขาไม่รู้ว่าเรารู้แล้ว เขาก็บอกว่าไม่มี ก็มีแค่เจ้าแรกนั่นแหละที่ที่ที่มิวกี้จับได้
อืม
แล้วพอณชาบอกไม่ใช่มีอีก เขาก็ เออก็ก็มีสองเจ้าแล้วพอนาชาบอกไม่ใช่
อืม
มีอีกเขาก็บอกว่า
อืม
เออเออก็มีอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเหมือน
ก็คือถ้าแบบไม่คาหนังคาเขาเขาก็ยังไม่ยอมรับ
ไม่ยอมรับเขาไม่ยอมรับเลยแล้วก็ไม่มี
อืม
น้ำเสียงคือเยือกเย็นไม่มีไม่มีความรู้สึกอะไรเลยอะไรเงี้ย
แล้วความรู้สึกเราอะค่ะพี่มิวกี้เพราะว่าเราก็เหมือนแบบ รักเขาเหมือนคนในครอบครัวอะไรที่ผ่านมาแฟนๆก็เห็นมาตลอดตอนที่รู้ณความรู้สึกตอนนั้น
เสียใจมากเลยค่ะเพราะว่าเหมือนแบบ เราดีมากนะคะหมายถึงว่าเราก็ดีกับเขามากก็ไม่ใช่แค่เขาอะค่ะก็เป็นลูกน้องทุกคนที่ที่มิวกี้ดูแลก็ดูแลเหมือนลูกเหมือนเหมือนพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบช่วยเหลือทุกอย่าง นะคะแล้วก็เหมือนเขาก็เหมือนเป็นคนใกล้ตัวเราที่สุดเป็นผู้จัดการอะนะคะเขาก็รู้ว่าเราโดนอะไรมาบ้าง ในในสิ่งที่มันผ่านมาอะไรเงี้ยแล้วเขาก็รู้ว่าเราแบบ เป็นผู้หญิงคนเดียวที่ทำงานเลี้ยงครอบครัวแล้วก็เลี้ยงทุกคนอะไรอย่างเงี้ย เราก็เราไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงยังแบบกล้าทำเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่แบบ ก็เสียใจเสียใจมากค่ะ
อย่างวันนี้ที่มาตั้ง
แล้ว ตอนเนี้ยค่ะสิ่งที่มิวกี้อยากพูดที่สุดก็คือแบบอยากขอโทษสปอนเซอร์แล้วก็ลูกค้าทุกคนนะคะเพราะว่าที่ผ่านมามิวกี้ไม่ได้คุยกับลูกค้าเองเลย ไม่ได้คุยเองเลยจนเราไม่เลยเราเลยไม่รู้ถึงปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะคะว่าเขาไปทำอะไรบ้างคือตอนนี้ค่ะปัญหาที่มันเกิดขึ้นคือ เขาไปรับปากกับสปอนเซอร์หลายๆท่านว่ามิวกี้จะทำมันนั้นให้มิวกี้จะทำอันนี้ให้มิวกี้จะทำมันนู้นให้โดยที่มิวกี้อ่ะ ไม่รู้เลยจริงๆไม่รู้เลยเพราะว่าเรามีหน้าที่แค่ผู้จัดการบอกว่าคุณมีงานวันที่หนึ่งวันที่สองวันที่สามวันที่สี่นะถ่ายคลิปอะไรทำอะไรงานอีเวนต์อะไรเรารู้แค่นั้นจริงๆเราแล้วเราก็ไม่ได้คิดว่าเขาจะทำแบบนี้คือไม่คิดเลยอะค่ะไม่คิดว่าเขาจะกล้าทำแบบนี้อะไรเงี้ยค่ะใช่แล้วก็ตอนนี้มิวกี้ต้องแบบขอโทษลูกค้าทุกคนเพราะว่า หมายถึงว่าหลายๆคนก็น่ารักเข้าใจนะคะแต่ว่าแบบบางท่านก็ต้องการให้เราแบบ ชดใช้อะค่ะซึ่งมิวกี้ก็ต้องใช้เวลาในการแบบ พิจารณาก่อนว่า อันเนี้ยเรารู้เรื่องไหม เราเรารับผิดชอบไหวไหมอะไรเงี้ยค่ะคือถ้าเป็นไปได้อะมิวกี้เห็นใจแล้วก็อยากช่วยทุกคนเท่าที่เราช่วยได้เพราะว่าก็เป็นลูกค้าเราอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ที่มันเสียใจไปมากกว่านั้นคือ เอ่อเมื่อกี้ได้คุยกับเอเจนซี่ท่านหนึ่งอะค่ะเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วคนรักมิวกี้เยอะนะคนอยากใช้มิวกี้เยอะมากๆเลยอะไรเงี้ยแต่ว่า เขาเหมือนปากต่อปากกันไปหมดแล้วว่าไม่อยากใช้เพราะว่า
เพราะคน
พอผู้จัดการ ใช่มิวกี้ก็เลยถึงเสียหายเงินแบบไปเยอะมากๆอะไรเงี้ยค่ะแบบเสียใจมากเพราะว่า เวลาทำงานนะคะมิวกี้ทำแบบ
เต็มที่อืม
เต็มที่เลยอะแบบเหนื่อยแค่ไหนก็สู้แบบว่า ร้อนอะไรก็คือสู้หมดทำงานแบบไม่หยุดก็คือสู้อะไรเงี้ยแต่ว่าเหมือน เรามาพัง ที่มันไม่ใช่จากตัวเราอะค่ะมันเป็นจากสิ่งที่เขาทำอะไรเงี้ย ซึ่งมันก็แบบเลือดเย็นมากๆเลยคือที่บอกว่าเลือดเย็นเพราะว่าเราเจอกันทุกวันเราคุยกันทุกวันเขาเข้ามาน้องมิวกี้อย่างงู้นอย่างงี้ทุกวันหัวเราะ ไปเที่ยวกันกินข้าวด้วยกันทุกวันแบบมิวกี้แค่แบบไม่เข้าใจว่าเขาทำได้ยังไงอะไรเงี้ยแล้วตอนนี้ก็คือกลายเป็นว่า หลายๆเอเจนซี่หลายๆลูกค้าเข้าใจเราผิดไปหมดแล้วว่าอ๋อมิวกี้เรื่องมากมิวกี้รับงานมาหนึ่งสองสาม ไม่ทำ วันที่แปดคือเป็นวันที่โป๊ะที่รู้ความจริงทั้งหมดว่าอุ๊ยแบบแล้ว ระหว่างที่เรานั่งกันนะคะเรานั่งกันถึงตีสามคือรู้มาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนเช้าอีกวันหนึ่งเราก็ รู้อีกอะไรเงี้ยแล้วก็รู้แบบว่ามันเหมือนในหนังนิดนึงก็คือความเข้มข้นขึ้นหมายเขาเรียกอะไรวะ อะไรนะคะความความที่เขาทำอะค่ะมัน advance ขึ้นเรื่อยๆอะค่ะมันแบบ เฮ้ย
หาเจอขึ้นเรื่อยๆอืม
ใช่แบบ ขนาดนี้เลยเหรอแบบทำไมเขากล้าทำจังเลยอะไรเงี้ยเขาจะไม่รู้เลยเหรอว่าเราจะจับได้อะไรเงี้ยค่ะใช่ เริ่มรู้หมายถึงว่าตอนแรกเราแค่รู้สึกในเรื่องของการทำงานของเขาที่ลูกค้า complain ว่าเขาไม่น่ารักเขาพูดจาไม่น่ารักเขาเอ่อนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันเนี้ยพอพอทราบแล้วเราก็ตักเตือนตลอดถามคุณณชาได้เพราะคุณณชาอยู่กับมิวกี้ตลอดเราตักเตือนเขาตลอดแล้วก็เคยมีการแบบทำทันบนลด เงินเดือนที่ที่เรื่องในเรื่องของนิสัยของเขาอะนะคะแต่ว่าไม่ได้รู้ว่าว่าหนักถึงแบบขั้นเนี้ยค่ะแล้วมันมันหนักมากจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ ไม่รู้จะอธิบายยังไงเลยแบบโหเจ็บสุดๆเลยอะไรเงี้ย เรื่องเนี้ยเพื่อนเคยเตือนแล้วว่าให้ลองคุยกับลูกค้าเองบ้างแต่เมื่อกี้คิดว่า งานเราก็เยอะเพราะว่าเรามีธุรกิจด้วยเราก็เลยปล่อยให้มันเป็นเรามีมามี manager แล้วอะเนาะเราก็ปล่อยให้มันเป็นเรื่องของเขาไปอะไรเงี้ยค่ะเราก็เลยปล่อยให้เขาจัดการโดยที่เราอ่ะไม่เคยได้คุยกับลูกค้าเองเลยจนวันที่มิวกี้ประกาศไปมีหลายแบรนด์มากๆเจ้าของแบรนด์เลยนะคะ ติดต่อมาแบบคุณเล่าเรื่องราวให้ฟังรวมถึงแบบคุณมิวกี้ไม่ต้องกังวลนะเรายังอยากร่วมงานกับคุณมิวกี้อยู่นะตอนนี้เราเคลียร์แล้วนะอะไรเงี้ยค่ะต้องแบบขอบคุณแบบมากๆจริงๆค่ะที่แบบยังคิดถึงมิวกี้แล้วก็ให้โอกาสมิวกี้นะคะแล้วก็ ก็ตอนนี้ก็รับงานเองแล้วก็ จะทำให้ดีที่สุดนะคะเท่าที่ที่จะทำได้อะไรเงี้ยค่ะ